สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอกก็ เอาเลขปู่ขาวนะคะ ฝันต่องวดนะคะท่านผู้ชม ปู่บอกว่างวดนี้ก็มั่นใจ 1000% เหมือนเดิมนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะปู่ให้27ออก72นะคะ สำหรับเลข ปู่นะคะที่ฝันต่องวดนะคะแอดมินก็ พยายามถามปู่นะคะว่าฝันแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะปู่บอกว่า ปู่ฝันไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะคะปู่ถือเคสนะคะอันนี้ปู่บอกมาแบบนี้นะคะ แอดมินได้ตัวเลขมาเนาะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับตัวเลขปู่นะคะถ้าเพื่อนๆ FC ท่านไหนไม่ชอบนะคะก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับเพื่อนๆ FC คนไหนที่ชอบก็จัดไปนะคะที่ชอบเลขปู่นะคะ สำหรับเลขความฝันปู่นะคะต่องวดนะคะได้มา470นะคะ ปู่จับคู่ให้นะคะ70 40 47อันนี้ให้ซื้อบนล่างนะคะกลับด้วยสำหรับเลข2ตัวนะคะให้ซื้อบนล่างกลับด้วยนะคะ ปู่บอกว่าปู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาบนมาล่างนะคะแต่ฝันได้3ตัวแต่จับคู่ให้ก็อยากให้ซื้อบนล่างนะคะ แล้วก็วันออกพรรษานะคะปู่ก็ฝัน ตอนตี 5กว่านะคะฝันว่า อันนี้ปู่บอกหน่อยแค่สั้นๆนะคะว่ามีเด็กผู้ชายนะคะ ยื่นกระดาษมาให้นะคะ ปู่บอกว่าพอเปิดมาก็เป็นเลข52นะคะ ปู่บอกว่าเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะสำหรับเลข ปู่ฝันล่าสุดวันออกพรรษานะคะ ทางช่อง ก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ FC เนาะ มีตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆทางเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เลขความฝันก็คือความฝันเนาะ มีเข้ามีหลุด ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ อย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเนาะ เลือกเอาเลขที่ว่าเราชอบตรงใจ ถูกใจนะคะ ใจเราชอบอะไรประมาณนี้นะคะเราค่อยซื้อนะคะ ถ้าเราไม่ชอบก็อย่าซื้อนะคะเพราะว่าเอาตามตัวเลขที่แอดมินได้มามันก็เยอะนะคะนี่แอดมินไม่ค่อยเอาลงนะคะถ้าเอาลงตามที่ว่า ไปเอาทุกวันก็ได้มาทุกวันนะคะถ้าเราจะเอาลงจริงๆนะคะอย่าง เลขแม่หอมหวนเนาะแอดมินก็เคยบอกถ้าเอามาลงนี่เราก็ทุนมันน้อยเนาะเราก็ไม่มีเงินซื้อ เหมือนเลขปู่คำแสนก็เหมือนกันนะคะถ้าเราไปมันก็มีเยอะนะคะ ทุกเจ้านะคะที่ทุกสำนักนะคะที่เขาให้ที่เขาฝันแม่นนะคะ ถ้าเราไปโทรไปทุกวันก็จะมีตัวเลขเปลี่ยนทุกวันนะคะแอดมินก็เลยไม่ไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กดติดตาม ทางช่องน้องเอพารวยนะคะถ้ากดมาแล้วก็ ขอคนละแชร์คนละไลค์ ให้กับแอดมินเอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ